ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาพัดลมห้อยคออีกตัวหนึ่งมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะลงตัว perfect เลย สามารถเปิดได้ สาม ระดับนะครับ ลมค่อนข้างแรง กรณีที่อยู่ด้านนอกอากาศร้อนๆ เปิดเบอร์ สาม ครับ ได้ลมแรงแน่นอน แม่บ้านรู้สึกชอบนะครับกับตัวนี้ แต่ก็เขาตัวใหญ่นิดนึง ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ตัวนี้วางขายค่อนข้างฮอตมาก จุดเด่นๆของเขาก็คือเราสามารถ เปิดได้ สาม ระดับ และก็มีตัวเลขดิจิตอลบอกทั้งแบตเตอรี่ทั้งเบอร์นะครับ เสียงไม่ได้ดังมาก จะมีแต่เสียงลมนะครับ เปิดเบอร์ สอง เบอร์ สาม นะครับ ตรงเนี้ยลมออกแรงมากเลย เสียงไม่ได้ดังมากนะครับ จะเป็นเสียงลมที่ผ่านออกมามากกว่าเนี่ยลมค่อนข้างแรงนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะเวลาที่จะห้อยคอถ้าไม่ติดว่าตัวใหญ่นะ ถ้าเทียบกับคอเด็กแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค น้ำหนักไม่หนักมาก ตัวนี้มาพร้อมสายชาร์จ ตัวนี้ต้องบอกว่าเยี่ยมเลย เป็นรุ่นใหม่ เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ ยู เอส บี ซี เนี่ยชาร์จค่อนข้างเต็มเร็วนะ ผมชาร์จก็ไม่ถึงชั่วโมงเต็มแล้วนะครับ เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี ซี ขนาด หนึ่ง เมตร สำหรับพอร์ตก็เป็น ยู เอส บี ซี ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หน้าจอบริเวณนี้เนี่ยตัวหนังสือ อีกครั้งหนึ่ง ปล่อยไว้สักพักจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ทั้งตอนชาร์จตอนใช้ก็สามารถเช็คแบตเตอรี่ได้ มันสะดวกตรงนี้แหละ รู้สึกมั่นใจว่าชาร์จแล้วจะเต็มเมื่อไหร่มันเห็นเลย และแบตเตอรี่จะหมดเมื่อไหร่แบบเนี้ยนะครับ มันค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนกับตัวหนังสือผมชอบมากๆนะครับ ส่วนด้านหลังสายห้อยก็ค่อนข้างโอเคทำออกมาได้ดีครับ แต่จุดบริเวณที่ห้อยเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันห้อยสายแบบเนี้ยนะครับ ก็ได้นะ อีกอย่างตรงนี้ใส่เข็มขัดบริเวณเอวนะครับ ถ้าคุณจะเอามาใส่บริเวณเอว หรือเป็นกระเป๋าคาดอกคุณก็เอามาหนีบได้ แต่ว่าเหมาะกับเข็มขัดมากกว่านะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริเวณที่ลมเข้าเนี่ยเขาจะรูเล็กๆนะครับ ด้านนี้ เนี่ยตรงนี้และด้านหลังด้วย ด้านหลังจะมีรูให้ลมเข้า ฉะนั้นลมเข้าสองฝั่งทั้งด้านนี้ด้วย ด้านนี้ด้วย ทำให้ลมที่ออกมามันเยอะแล้วมันแรง ตรงนี้ วัสดุสวยนะครับ แล้วก็ด้านในเป็น เหมือนพัดลมหนีศูนย์กลาง ก็โอเคครับ เขาใช้กันแบบนี้โดยส่วนใหญ่นะครับ สีขาวสวยดี แล้วก็ร้านดูพิถีพิถันใส่ใจมาดี กล่องมาดี แพ็คมาดีครับ แล้วก็ตัววัสดุเองก็ค่อนข้างสวย แล้วก็ดูไม่หม่นด้วยนะ ดูสว่างๆนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย สายสวย สายยาวด้วยนะครับ พอห้อยคอแล้วเนี่ยมุมได้ เป่าคางได้แรงพอดี เปิดเบอร์สามกับข้างนอกกำลังพอดีครับ ลมแรงมากๆ ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ ไม่มีที่ติครับ รุ่นนี้มีจุดอ่อนจุดเดียวเล็กน้อยเท่านั้นเองก็คือตัวเขาใหญ่ไปหน่อย ถ้าเกิดลดลงให้เล็กกว่านี้สักนิดนึงเนี่ย ผมรู้สึกว่าจะชอบมาก เชียร์เลยครับตัวนี้ ทุกอย่างโอเค การใช้งานถ้าเกิดกรณีที่เราชาร์จแบตเต็มนะครับ คุณสามารถเปิดเบอร์สามได้ประมาณ สองชั่วโมงห้านาที สองชั่วโมงห้านาทีก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการออกนอกบ้านนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็น USB-C ด้วยชาร์จกลับได้เร็ว คุณสามารถมีมากกว่าหนึ่งตัวแล้วสลับกันใช้ก็ได้นะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนแบตไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ลงตัวดี สังเกตดูครับ พอเขย่าแล้วไม่มีเสียง เขาประกอบมาดีนะ ค่อนข้างดูแน่นพอสมควรนะครับ ตัวนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ถ้าเกิดต้องการก็ตามไปที่ร้านโปรโมชั่นได้เลยนะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจพัดลมห้อยคอรุ่นนี้อยู่ หรือหลายๆรุ่นมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วก็มาตอบให้เป็นข้อมูลยืนยันในการสั่งซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ